สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เวลา 22 นาฬิกา 21 นาที พาทุกคนมาเบิ่งสนามแบดครับ อันนี้จะเป็นสนามแบด BBW หรือฮ้องชื่อเต็มว่าบางแสนบอดี้เวิร์กทุกคน นี่ตามนี้เลย บางแสนบอดี้เวิร์ก อลังการงานสร้างเนาะทุกคน อะไรนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 10 คอร์ตครับทุกคน มีทั้งหมดอยู่ 10 คอร์ต สนามนี้จะตั้งอยู่บางแสนนะทุกคน อยู่บริเวณถนนบางแสนสาย 4 เหนือ ติดกับตลาดปาร์คอิน ตรงกันข้ามกับตลาดโทซิน ตอนนี้ก็ผมก็กำลังเดินปิดพัดลมครับ เพราะว่าสนามแบดจะเปิด 7 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่ม 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม กว้างใหญ่ ไฟสว่าง ถ้าทุกคนอยู่แถวใกล้ๆ ก็มาออกกำลังกายได้เด้อ บ่แน่ใจ ชั่วโมงหนึ่ง 250 นี่แหละทุกคน ชั่วโมงหนึ่ง 250 ถ้าแม่นเป็นช่วงคนสิหลายนี่สิประมาณ 6 โมงถึง 2 ทุ่มเด้อทุกคนเด้อ ถ้าเป็นไปได้นี่ให้หลีกเลี่ยงช่วงนี้ ช่วง 6 โมงถึง 2 ทุ่มนี่ ลูกค้าสิหลาย ลานจอดรถก็สิเต็ม คอร์ตแบด บ่แน่ใจคอร์ตแบด ถ้าลานจอดรถเต็ม คอร์ตแบดก็อาจจะเต็มคือกันทุกคน ลานจอดรถกว้างใหญ่อยู่ ประมาณ ที่จอดรถ รองรับที่จอดรถประมาณ 50 ที่นะทุกคน 50 ที่ อยู่ในนี้มีทั้งสนามแบด และก็มีทั้งฟิตเนส อันนี้จะเป็นสนามแบด 10 คอร์ต ช่วงค่ำๆ นี่รถสิเต็ม สนามคอร์ตแบดก็เต็ม ถ้าช่วงเวลาอื่นละบ่เต็มทุกคน ช่วงเวลาอื่นละว่าง มาเล่นได้สะดวกสบาย จะมีพัดลมอ้อมเบิด แต่ว่าบ่มีแอร์เด้อครับ จะเป็นระบบแบบพัดลมครับ เห็นรูปบนผนังบ่ทุกคนเนี่ย ออกแบบดีไซน์ได้แบบอลังการงานสร้าง มีห้องน้ำสะอาด มีที่รับรอง แอร์เย็นๆ ที่รับรองเยอะ แอร์เย็นๆ เลยทุกคน อันนี้ผมบ่แม่นเจ้าของนะครับทุกคน <laughs> ผมทำงานอยู่นี่ครับ ตอนนี้มาทำหน้าที่คือรอปิดพัดลม หลังจากปิดพัดลมแล้วก็รอลูกค้ากลับ ลูกค้ากลับแล้วเราก็ปิดไฟ แล้วก็เสร็จหน้าที่นี้ เอา คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบาย